ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะในส่วนของ Mobile Device นะคะหรือว่าการใช้ Application MMM นะคะซึ่งตัวเองเนี่ยก็ลองใช้มาประมาณ 3 วันนะคะรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายดีนะคะสำหรับการดูว่า 1 รายชื่อมาหรือยังที่เรากด GSPH ไปนะคะหรือว่า 2 ก็คือดอกเบี้ยขึ้นหรือยังเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเช็คน่าจะถูกใจเลยทีเดียวนะคะซึ่งมันรวดเร็วนะคะเราคลิกขึ้นมาก็คือดูได้เลยนะคะไม่ต้องไปล็อกอินอะไรนะคะ ก็ หน้าจอนะคะหน้าจอของ mobile ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะดูง่ายๆ simple เนาะหน้าแรกนะคะก็จะมีโทเค็นของเราก็คือเลข 6 ตัวนะคะซึ่งที่เราจะไป pair หรือว่าไปจับคู่กับ PO ของเรานั่นเองนะคะหน้า Order นะคะ Order ก็จะมีสีเขียวก็คือ PH นะคะสีส้มก็คือ GH นะคะ Status อย่างเงี้ยขึ้นมา in queue for dispatcher คือชื่อยังไม่มานะคะแต่ถ้าเป็น order created อย่างเงี้ยก็คือชื่อมาแล้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของ Mavo นะคะก็ดูว่าดอกเบี้ยขึ้นหรือยัง Mavo เท่าไหร่นะคะ ก็ participant ก็คือ คนที่สมัครต่อเรานะคะหรือว่าสายงานของเราที่เราต้องดูแลเขานะคะ วิธีการ ก็จะมี 1 หน้า My Page ของเรานะ2เข้าเว็บไซต์หลักนะ mmglobal.org นะคะ คราวนี้เนี่ยค่ะ Mobile Application นะคะคลิกเข้ามานะคะอันนี้หมายถึงว่าให้คลิกที่มือถือของเรานะคะพอเข้าเว็บหลักเสร็จปุ๊บก็คลิกที่ Mobile Application นะคะมันก็จะลิงก์มาที่นี่นะคะ mmmvaapp.com เนี่ยนะคะก็คลิกตามเขาเลยนะคะที่ปุ่ม 3 จุดนี้นะคะแล้วก็กด add to home screen นะคะ add to home screen เสร็จก็ตั้งชื่อไป mmm นะคะกด add นะคะ นี่ทำที่มือถือนะ กด add เสร็จปุ๊บ next นะคะคราวนี้ก็มี warning นะคะ warning ว่า participant เนี่ยมีความเสี่ยงนะกับเงินทุกก้อนนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป กด next อีกทีนะคะ คราวนี้เขาก็จะให้เรานะคะกรอกเข้าไป เดี๋ยวนะ ชื่อเบอร์โทรอีเมล น่าจะต้องข้ามนะคะถ้าเกิดว่าเรามีออฟฟิศอยู่แล้วนะคะเราไม่ได้เป็นคนใหม่อ่ะพอข้ามเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะมันจะขึ้นอันนี้เป็นมือถือนะมันจะขึ้นเป็นโทเค็นนะคะหรือว่าเลข6ตัวเนี่ยนะคะเอาไว้จับคู่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็อันนี้คือมือถือเราเนาะเราก็มาที่หน้า My Page ของเรานะคะกด add นี่คือของเมย์ add ไว้1อันแล้ว iPhone 6ท่านก็กด add เข้าไปนะคะ add เข้าไปก็ใส่รุ่นมือถือของท่านเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่เลขโทเค็นนะคะหรือว่าเลขที่เป็น6ตัวนั่นแหละนะคะใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บกด save นั่นเองเท่านั้นแหละนะคะ ในมือถือของเราก็จะปรากฏหน้าต่าง ให้เราสามารถเห็นได้เนาะ ลองเอาไปติดตั้ง